จิตวิญญาณของเราอยู่ส่วนไหนของร่างกาย เรามักจะคิดว่าจิตวิญญาณของเราอยู่ในร่างกายใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วร่างกายของเราอยู่ในจิตวิญญาณของเราค่ะ ตำแหน่งของจิตวิญญาณของเราจะอยู่นอกร่างกาย จะอยู่เหนือจักระมงกุฎขึ้นไป สิบสอง นิ้ว ตำแหน่งนี้จะเป็นตำแหน่งของจักระตัวที่ สิบสอง เป็นจักระที่จิตวิญญาณของเราอาศัยอยู่ค่ะสำหรับคนธรรมดาที่ไม่ได้ปฏิบัติธรรม จักระตัวที่ สิบสอง จะมีขนาดเล็ก เปรียบเสมือนกับประกายไฟสีทองดวงเล็กๆ แต่เมื่อเราเรียนรู้ที่จะทำความสะอาดจิตวิญญาณ ให้สะอาดจากกิเลส ตัณหา รักโลภโกรธหลง จักระตัวที่ สิบสอง ก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จากประกายไฟดวงเล็กๆ ก็จะมีขนาดเท่าไข่มุก แล้วก็จะมีขนาดเท่าลูกบอล และสำหรับผู้ที่บรรลุธรรมระดับสูง จักระตัวนี้จะมีขนาดใหญ่ และในบางศาสนาจะใช้สัญลักษณ์เปลวไฟบนศีรษะ หรือดอกบัวบนศีรษะ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของผู้บรรลุธรรมระดับสูงค่ะ